พี่มาร์คแจ้งเตือนหรือยังคะพี่มาร์คแจ้งเตือนหรือยัง Hello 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 มาพบกันยามเย็นนะคะ พี่มาร์คแจ้งเตือนหรือยังคะ มาพบกันยามเย็นตอนนี้6 โมง ฝนตกหนักหลังจากฝนหยุดนะคะ ทุกท่านค่ะครูเอริสหลังจากฝนหยุด อยากมาเจอเพื่อนๆ สวัสดีค่ะครูเอลลี่คนสวยคนเก่ง Hello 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 สวัสดีค่ะ วันนี้ฝนตกหนักต้องกลับบ้านเร็ว ก็เลยมีเวลาแสงนิดหน่อย6 โมงเย็นค่ะครูเอลลี่ค่ะ มีเวลาแสงนิดหน่อย เลยอยากมาเจอเพื่อนๆ อยากมาเจอเพื่อนๆ ก็เลยอยากเจอนิดๆหน่อยๆ อาจมีคีย์แพงๆ ข้อเดียวนะคะครูเอลลี่ค่ะ Hello Hello ครูเอลสวยขึ้นทุกวันขอบคุณค่ะครูค่ะ เรียนแต่งหน้ายังไม่จบคอร์สเลย <laughs> ยังต้องเหลืออีกคือไปตลอดดูแลเรียนยังไม่จบ ให้วาดคิ้วร้อยร้อยคิ้ว ได้แค่สามคู่ <laughs> ได้แค่สามคู่ค่ะครูเอลลี่ค่ะครูเอลลี่คนสวยค่ะเสริมเติมแต่ง เสริมเติมแต่งค่ะ คนเราไม่สวยก็ต้องแต่งใช่ไหมคะครูขาไม่สวยเราต้องแต่งใช่ไหมคะ เราต้องอะไรล่ะ พัฒนาตัวเอง พัฒนาตัวเองต้องแต่งต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อที่เราจะไม่เฉาใช่ไหมคะ โอ้สวัสดีค่ะครูสาลีค่ะ สวัสดีค่ะ Hello Hello สวัสดี ถือว่าเป็นพี่ๆทั้งสองท่านเนาะถือเป็นเพื่อน mastermind ที่รัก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 ที่เราเจอกัน อันนี้ครูเอลิสอยู่หน้าบ้านฝนตกหนักมาก ตอนแรกว่าจะไปไลฟ์ที่คาเฟ่อะไรเนี่ย บ้านก็ประตูรั้วก็หักฝนตกลมแรงค่ะ สวยสวยทุกวันขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เรียนแต่งหน้า ยังไม่จบคอร์สค่ะครูขาถ้าจบคอร์สแล้วจะสวยกว่านี้ <laughs> อันนี้ไม่ได้ยอนะคะ ถ้าจบคอร์สแล้วจะสวยกว่านี้ค่ะ <laughs> อันนี้เราหยอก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 นะคะครูขาหยอกนะคะครูเอลลี่กับครูสาลี่ขาหยอกหยอกเราไม่ถือสากันเนาะเรา mastermind เรามีแต่ความสนุกสนานเฮฮาโอ้ยสวยขึ้นจริง ๆ เรามีแต่ความสนุกสนานเรามีแต่ความบันเทิงนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาเบาๆแบบว่า ไม่ได้เจอเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เจอเพื่อนๆ ก็เลยรู้สึกคิดถึงก็เลยรู้สึกคิดถึงมะม่วงหาวมะนาวโหที่บ้านก็เยอะโอ้ยลูกเควิน Hi Hi สวัสดีค่ะ ลูกเควินค่ะสวัสดีค่ะ แม่อยู่หน้าบ้านแม่นะคะ ฝนตกหยุดเพิ่งหยุดฝนตกลมแรงมากแบบ น้ำท่วมกระลองชองแฉ่งนะคะ ลูกขาน้ำท่วมกระลองชองแฉ่งใครอยากกินมะนาวโห่ที่บ้านแม่มีเยอะมากเลย ต้นมะนาวโห่เดี๋ยวให้ดูต้นมะนาวโห่เยอะมากครูสาลีก็บอกป้าดผู้สาวบ้านไหนลูก เควิน <laughs> แม่นี่แหละลูกขาแม่แม่แม่ <laughs> เดี๋ยว อันนี้หน้าบ้านแม่นะคะ ลูกขาหน้าบ้านแม่ฝนตกแรงมากแม่ไลฟ์บนรถไม่ได้พ่อไม่มีสมาธิแม่ก็ต้องรีบมา มันจะแสงหมด <laughs> ครูเควินก็สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีครูเอลลี่ สวัสดีครูสาลี่ วันนี้แม่ก็มาแบบชิวๆคิดถึงลูกๆ คิดถึง FC คิดถึง mastermind คิดถึงทุกคนทุกท่าน คิดถึง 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 คิดถึงแบบบวกบวกนะคะ คิดถึงแบบบวกบวก คิดถึงมาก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 สวยมาก <laughs> ขอบคุณค่ะครูพี่สาลีค่ะ วันนี้จะมาให้ครีมแพงๆเลยเนาะมาให้อย่าแต่ก็อยากมาทักทายกันอยากมาทักทายแบบอุ้ยเจอหน้าเจอตาลูกๆ เจอหน้าเจอตาพี่ครูเอลลี่ครูสาลี่ อันนี้ก็โอ้ยสดชื่น สดชื่นไปมีพลังแบบเติมพลังขึ้นรัวๆอันนี้แม่ยืนอยู่หน้าบ้านแม่ ประตูรั้วมันเป็นอะไรล่ะ มันก็หักแล้วข้างบนน่ะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะทำใหม่อยู่ช่างติดโควิด แชร์แล้วครับ ขอบคุณค่ะลูกขาขอบคุณ ขอบคุณ mastermind ขอบคุณครูเควิน ขอบคุณครูเอลลี่ ขอบคุณครูสาลี่ครูสาลี่ นวดหน้า V shape ครูเอลลี่ก็เป็นนักธุรกิจนักกฎหมายเยี่ยมยอดครูเควินก็เป็นนักเปิดเพจ ใครเพจร้างเพจ ไม่ปังไปหาครูเควิน สวัสดีค่ะครูทศขาสวัสดีครูทศผู้ใจดีครูทศก็คือวาดภาพเงินล้าน วาดภาพเงินล้านแล้วก็มีคอร์สอะไรเยอะแยะมากมายของครูโค้ดของครูทศไปติดตามครูทศได้นะคะ ขออภัยพูดผิดโอ้ยลูกมาแล้วลูกมาแล้ว สวัสดีค่ะลูกขาแม่เพิ่งมาถึงพูดในรถไม่ได้ พ่อไม่มีสมาธิเลยแอบออกมาพูดหน้าบ้าน <laughs> แอบออกมาอะไรหน้าบ้าน หน้าบ้านยายพ่อกำลังทำห้อง พ่อก็ไปตามช่างอยู่ เขาบอกว่าหนวกหู เขาจะให้อยู่ในที่ลับๆให้พวกเรามา แล้วอยู่ปิดห้องเลยเขาบอกอะตามช่างให้ช่างมาทำช่างติด พอช่างติดแล้วเมียก็ติดอีกลูกก็ติดอีก สวัสดีค่ะครูอลิซาเบธคนสวย เจ้าแม่กฎจักรวาลหรือนางฟ้าตัวน้อยๆของครูโค้ดของเรานะคะครูอลิซาเบธค่ะครูเอลิสมาอยากเจอเพื่อนๆเฉยๆ อาจจะเนื้อหาคีย์อาจจะ basic basic แต่ก็จำเป็นนะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ลูกเดซี่ด้วย ปิด <laughs> ใช่ใช่พ่อจะให้พวกเราอยู่ในห้อง โอ้ยเขาจะทำห้องให้อย่างดีด้วยแหละ พ่อบอกว่าไม่ต้องไปบอกว่าไม่มีแอร์ เดี๋ยวพ่อเขาก็จะติดให้ ถ้าให้เขามาทำอ่ะ เดี๋ยวเขาจะติดแอร์ให้เขาบอก <laughs> แม่ก็เลยดีใจเลย แต่เขาไม่อยากฟังเสียงแม่ เขาเป็นคนสมถะ <laughs> เป็นคนโลกส่วนตัว โอ้ยครูทศสวัสดีครู <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ไหมลูกขาพ่อเป็นคนโลกส่วนตัว ไม่เหมือนพวกเราพวกเราโอ้ยไปหูแตกเลยใช่ไหมคะนั่งรถอยู่อย่างนี้ก็หูแตกเลยครูแอลลี่ค่ะหนึ่งความลับที่ให้ไลฟ์สดเก่งโอ้ยไลฟ์สดว่าสั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ โค้ชพิรัตสวัสดีค่ะครูเอริสก็ <laughs> มาให้แบบมืดๆค่ำๆเพราะฝนตกแล้วก็ไปหนองบัวลำพูอุดร ถ้าพี่ชูจะรู้จักอุดรแล้วก็หนองบัวลำพูแล้วก็มาศรีบุญเรือง แล้วก็มาบ้านครูเอริสเลยนะคะหนึ่งความลับที่ให้ไลฟ์สดเก่งคือ เราไม่ต้องจำนน คือไม่ต้องจำนนคืออะไร ไม่ต้องจำนนว่าเราจะสวยไม่สวย แม่แม่แม่ขาแชร์แชร์แชร์ขอบคุณค่ะลูกค่ะ เราไม่ต้องจำนนว่า เราไม่สวยเราไม่ออกเราไม่ทำคือไม่จำเป็นเลยค่ะ สวยไม่สวยคือสวยในแบบของเรา เราไม่ต้องจำนน เราไม่ต้องยอมรับเราท่องเหมือนมา mastermind เรามีแต่กฎแรงดึงดูด โอ๊ยเราสวยเราสวยตื่นขึ้นมา สวยสวยสวย ก็ออกมาได้เลยอย่างทุกวัน บางวันวันแม่พูดอยู่คนเดียวพ่อก็บอกว่า โอ๊ยพูดอะไรนักหนาแม่ก็จ๊ะเอ๋ <laughs> เวลาพ่อบอกว่าพูดอะไรนักหนา แม่ก็บอกจ๊ะเอ๋ <laughs> เขาเลยบอกว่าไปไปไปไกลๆเขาบอก <laughs> พ่อบอกแม่นะคะ ลูกเดซี่ <laughs> นั่นแหละ แม่มึนแม่มึนถ้าแม่แบบว่า โอ๊ยนอย อันนี้ พ่อแบบว่าเขาอาจจะบางครั้งอ่ะเขาเป็นคนโต แล้วแม่เป็นแบบเนี้ยเขาอาจจะมีนิดหน่อย แต่แม่ก็ไม่ฟัง แม่ก็ไปของแม่เรื่อยเปื่อย แม่ก็ไม่ฟัง เขาพูดอะไรมา พูดอยู่คนเดียวได้ทั้งวันจ้า ขอบคุณค่ะ <laughs> อย่างของเราของเราไม่ต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างคนอื่นว่าแม่ไปแต่งตัวไปเล่นลิเก เดี๋ยวนี้แม่ก็ไม่ใส่ใจแล้ว ขอบคุณค่ะ แล้วคนที่ถามแม่ว่าแม่แต่งตัวไปเล่นลิเก โทรมาถามแม่อีกว่าแม่ไปเรียนที่ไหน แม่ก็บอกว่าไปเรียนกับอาจารย์บัณฑิต เขาก็ search หากับอาจารย์บัณฑิต ให้เขาไปก่อน แล้วมีคนมาถามที่บ้านเยอะเลย ถ้าพวกเรามาที่บ้านทำห้องทำอะไรเสร็จ แม่จะเอาไอ้ Wi-Fi เอ้ย เอาอะไรนะเขาเรียกอะโปสเตอร์ใช่ไหมคะโปสเตอร์ <laughs> ไว้แม่ จ้าลูกขา คือเอาโปสเตอร์ติดที่หน้าบ้านติดว่า คือบ้านนอกเราไม่รู้ว่าเปิดเพจคือยังไงใช่ไหมคะครูเควิน บ้านนอกเราไม่รู้ต้องบอกว่า สอนขายของออนไลน์ สอนนู่นนี่นั่น คือเรามารวมตัวพอทำห้องเสร็จ แม่จะทำโปสเตอร์ติดไว้เลย แล้วก็ให้ทุกคนมาใครจะเลือกสอนเอาว่าอะไรยังไงที่หน้าบ้านแม่นะ คือเตรียมตัวเตรียมอะไรไว้แล้ว <laughs> ให้ครูทศมาด้วยมารวมกันที่นี่เลย ไม่นาน ใช่ไหมคะครูขาไม่นานใช่ไหมคะ <laughs> แล้วก็ใกล้จะมืด แล้วหนึ่งความลับให้ไลฟ์สดเก่งหนึ่งไม่จำนนว่าเราสวยไม่สวยสองไม่จำนนว่า มีเยอะแล้วมีเยอะมากแล้วมีพอแล้ว คือเราต้องกระเสือกกระสนคือเป็นคนกระเสือกกระสนพูดง่าย ๆ ก็คือกระเสือกกระสน ถ้าพูดว่าแบบว่า ไปเรื่อยๆ มันจะไม่ไป เราต้องพูดว่าเรากระเสือกกระสน เราถึงจะลุยลุยลุยได้ดีๆ ใช่ไหมคะลูกขาแม่แม่ขาว่าไงคะคืนนี้หนูจะไลฟ์กี่โมงคะได้ โอ้โอ้โอ้เหมียว แม่แม่แม่ดูได้ถึงเขาอนุญาตแล้วตอนนี้ถึง4 ทุ่ม เพราะว่าถ้าเกินนั้นแม่ก็หลับเอง หลับแล้วโทรศัพท์หล่นร่วงใส่หัว <laughs> ลุยลุยใช่ไหมคะครูทศขาได้ลูกดูได้ พ่อเขาไม่ใช่เป็นคนแบบนั้น คือเขาใจดี แต่ว่าคือเขาเป็นคนอายหน่อย ถ้าเห็นแม่พูดอยู่คนเดียวแบบคนเยอะๆเหมือนที่ว่าไปไลฟ์ไกลๆเยอะๆอย่างเงี้ย จะไปพูดอยู่คนเดียวอะไรยังไงคือเขาเป็นคนเรียบร้อยพูดง่าย ๆเขาเป็นคนเรียบร้อยไม่สะเบอะสะบะเหมือนแม่ <laughs> คือครูโทษบอกอะไรนะคะ ไลฟ์คืออะไร <laughs> ไลฟ์คืออะไรครูเดซี่เขาไม่สะเบอะสะบะเหมือนแม่นะคะ ลูกขาพ่อเขาไม่สะเบอะเหมือนแม่เขาให้เราทำได้ทุกอย่างเขาสนับสนุนอย่างแม่เรียนเสริมสวยก็ไปส่งบ้านครูริยาเขาก็ไปหาเพื่อนเขาไปส่งไปรับ ขนาดแม่จะนอนกับครูริยาเขายังไม่ให้นอนเลยหวงขนาดไหนนี่ <laughs> หวงขนาดไหนต้องไปรับต้องหวงขนาดไหน <laughs> ครูลิซาเบธอารมณ์ดีตลอดขอบคุณค่ะครูขาครูลิซาเบธลูกค่ะ สวัสดีค่ะครูอัญญาคนสวยครูอัญญาน่ะไลน์ครูอัญญาไม่เร่งของครูอลิสสักทีเลยเห็นแต่ย้อนหลังย้อนหลัง เหมือนเมื่อวานของครูลีย่าน่ะ มันก็ไม่เด้งกดหาอยู่อันนี้เห็นกับตาเลยมันไม่เด้งขึ้นของใครเลย เพราะว่าเขามันปิดกั้นยังไงไม่รู้ แต่ของครูอัญญาของครูเดซี่อ่ะแม่ก็ไม่ก็เด้งแล้ว เดี๋ยวนี้เด้งแล้วครูเอลลี่ก็เด้งแล้ว น้องเหมียวจ๋าน้องเหมียว อยู่ตรงนี้ สวัสดีครูอัญญาคนสวย ครูทศบอก โอ้ ไอ้เหมียวงอนแล้ว ไอ้เหมียวงอนแล้ว ค่ะ วันนี้ครูเอลิส ลูกๆ ค่ะ ครูเอลิสก็มาอยากให้เจอเพื่อนๆ แค่นี้แหละ อยากให้เจอมา สวัสดีค่ะ น้องชมัยพร สวัสดีนะคะ ที่รัก สวัสดี แล้วก็อยากให้เจอแค่นี้ อยากให้เจอ คิดถึง คิดถึง อยากให้เจอ มาแชร์ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ คิดถึง คิดถึง คิดถึงจริงๆ คิดถึงมากมาย นับวันรอ นับวันคอยวันที่เจอกันนะคะ ทุกคนค่ะ นับวันคอยรอวันที่เจอกันนะคะ วันนี้ครูเอลิสก็ขอบคุณครูสาลี่ ครูแอลลี่ ครูลูกเดซี่ ลูกอัญญา ครูทศ ลูกอลิซาเบธ ครูทศ แล้วก็ลูกเควิน แล้วก็ทุกๆ คนที่ครูเอลิสไม่ได้เอ่ยนาม ครูเอลิสขอบคุณทุกคน ครูลิซ่า ครูดาริต้า ครูเซล่า ครูทุกครู ครูแอนนา ครูแคนนอน ครูฮาน่า ครูที่ครูอาร์ตี้ ครูทุกๆ คนทุกๆ ท่าน ครูอันนาที่ครูเอลิสไม่ได้เอ่ยนาม ครูเอลิสก็ขอบคุณ ขอบคุณ และรัก รัก รัก แล้วก็คิดถึงทุกคนทุกคน วันนี้ถึงจะมืดจะค่ำก็อยากออกมาเจอเพื่อนๆ ออกมาเจอมาสเตอร์ไมล์ว่ารัก รัก รัก รักของเราไม่เปลี่ยนแปลง โอ้ย สวัสดีครูเซล่า รักครูเซล่าค่ะ คิดถึงครูเซล่า แล้วครูเอลิสจะลงแล้ว มันมืด ยุงกัดหน้าบ้านค่ะครูขา เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ อยากให้ทุกคนมาที่บ้าน ถ้าห้องเสร็จแล้วได้มาที่บ้านครูเอลิสทุกคนเลย มีแอร์ มีแอร์ พ่อเขาจะติดให้ พ่อเขาได้ยินพูดทุกไลฟ์ทุกไลฟ์ว่าไม่มีแอร์ ไม่มีแอร์ เขาบอกไม่ต้องพูด เดี๋ยวจะทำให้ ทำให้ <laughs> นั่นแหละ เขาจะทำให้นะคะ รอ พอดีถ้าช่างติดโควิดแล้วเมียมาติดลูกมาติด มันก็เลยยาวค่ะ รักรักรัก ใช่ค่ะ รัก มันก็เลยยาว ตอนนี้หาย ตอนนี้ครูเอลิสก็มองไม่เห็นคอมเมนต์แล้ว มันมืดแล้วนะคะ แล้ววันนี้ครูเอลิสก็จะไปแล้ว ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ขอบคุณ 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 และรักมากมายด้วย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ อะไรล่ะลูก ฮะ แม่หยัง แม่หยัง เอิ้นแม่เฮ็ดหยัง